อุ๊ยใช่หนูลืมเรื่องนี้ไปเลยตอนนี้คือออดิชั่นเรื่องที่2ใช่ไหมคะตอนนี้เขาประกาศคนผ่านแล้วนี่ผ่านรอบแรกปะหรือว่าอะไรยังไงหนูแบบคาดหวังที่จะเจอทุกคนมากเลยคือจาก หนูเห็น ในไลฟ์ของรุ่นพี่ BNK หลายคนก็พูดถึงการออดิชั่นรุ่น4อยู่เหมือนกันแล้วก็เห็นรุ่นพี่บอกว่าได้เห็นน้องๆรุ่น4แบบว่าบางคนแล้วทุกคนดูแบบบางคนก็แบบอุ๊ยศักยภาพเตะตาแล้วก็หลายๆคนก็คือน่ารักมากแต่ว่าหนูยังไม่ได้มีสิทธิพิเศษในการเห็นหน้าใครเลยทุกคน <laughs> แต่ก็นั่นแหละคือแบบ member ทุกคนแบบยังไม่มีใครเห็นอะไรเลยหนูก็แบบอยากแอบ ไปส่องเหมือนกันไง <laughs> หนูอยากเห็นหนูอยากเห็นอยากเห็นมากๆเลยนะคะแบบแต่ว่าตอนนั้นมี ตอนเวิร์กช็อปอะไรเงี้ยก็จะได้เจอพี่ออมกับพี่ลินะใช่ไหมคะแบบมีพูดคุยแล้วก็มีสอนเต้นให้ดูแล้วก็หลังจากนั้นที่ได้มาเป็น CGM48 อะไรอย่างงี้ก็มีรุ่นพี่จาก BNK48 ด้วยตอนนั้นมาให้คำแนะนำนะคะที่เป็นพี่เนยแล้วก็มี ใครนะมากัน4คนนะคะพี่น้ำหนึ่งมั้งแล้วก็มีเหมือนจะเป็นรุ่น2ด้วยนิกกี้นะคะใช่หนูก็เลยแบบเอ๊ะหรือ CGM จะมีอะไรแบบนี้บ้างหรือเปล่าที่ให้ไปพบปะรุ่นน้องรุ่นพี่พบปะรุ่นน้องอะไรอย่างงี้หนูเองก็ถ้ามีโอกาสหนูเองก็อยากจะไปนะคะอยากจะไปไม่ได้ไปสอนเต้นหรือว่าสอนอะไรนะหนูไปส่องเฉยๆ <laughs> ใช่ <laughs> วงมิ้นส่องไม่ได้หรอหนูไม่รู้ว่าได้หรือไม่ได้แต่หนูว่าไม่ได้ <laughs> เพราะหนูยัง ใช่ก็ หนูยังไม่รู้ว่ากำหนดการอะไรอะไรต่างๆต่อไปนี้มันก็จะเป็นยังไงแต่ว่าก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะคะแล้วก็มาเจอกันให้ได้นะคะยังไง ถึงแม้จะดูเป็นรุ่นพี่ที่ <laughs> ไม่ใช่เป็นรุ่นพี่ที่สายแบบพึ่งพาได้แต่จะเป็นรุ่นพี่สายที่ไว้ใจได้ แน่นอนในการที่น้องจะ <laughs> ในการที่น้องจะไปคอมมานเดอร์นั้นไว้ใจได้รุ่นจะพาทุกคนไปในสิ่งที่ฝันให้ได้ไม่ใช่การเต้น top ลอง top แต่เป็น cast เกมโนหนึ่ง <laughs> คอมมานเดอร์เชียงใหม่ก็มาดิครับหรือไม่ก็เวลาน้องมีเรื่องเศร้าทุกจงทุกใจอะไร มาขอทิชชู่กับพี่ได้หรือไม่ก็ปลูกต้นกระบองเพชรแล้วตายพี่ผ่านมันมาแล้ว <laughs> ก็นั่นแหละค่ะ <laughs> ก็เป็นคนที่อาบน้ำร้อนมาก่อนแล้วก็เอาน้ำร้อนนี่ไปหวดน้องทันทีเพื่อได้เห็นหูไอ้จะอี เออ <laughs> พี่ปิ๊งเซมไป เอ้ยน่าสนใจนะน่าสนใจมากเลย <laughs> ในลองพูดใครคะอะไรอย่างหน่อย มันต้องพูดยังไงหนูยังไม่เคยเห็นบทนี้เลยเฮ้ยถ้าทุกคนอยากเห็นหนูพูด มาดู <laughs> ทำไมต้องแบบอยากเห็นพูดอยากเห็นพูดอยากเห็นหนูพูดมาดูที่เกมได้นะคะเดี๋ยวหนูจะทำตามทุกอย่างที่ request มารอวันนั้นก่อนทุกคน ใช่ พึ่งพาได้เหรอพึ่งพาในเรื่องอะไรเอ่ย <laughs> พึ่งพาในด้านอะไรเอ่ย จะเป็นนักเขาเรียกอะไรอะ <laughs> นักปลูกกระบองเพชรแห่งชาติโนหนึ่งนักกู้ระเบิดมือหนึ่งหลังจากผ่านห้าวเป้งมานะคะ โชคดีแค่ไหนแล้วที่เขาไม่เอา CGM48 ไปค่ายทหาร ไม่งั้นจะกลายเป็นแบบ หน่วยซีล CGM รุ่นหนึ่ง something like that บอกน้องต้องแปลกๆเข้าไว้ คือพี่ลีนะน่าจะอยากให้คนแบบปิ๊งอะมีแค่คนเดียวในวงก็พอแล้วเพราะมันเหนื่อย <laughs> พี่ลีนะรู้แล้วว่าเออเด็กคนนี้มันน่าจะมีแววนะ คือถึงแม้ว่าจะดูแบบว่าตอนนั้นอาจจะดูแบบว่า กล็อกแก๊กไปหน่อยแต่ว่าเฮ้ยเด็กคนนี้น่าจะมีแววนะพอเอามารู้เลย <laughs> ได้เป็นบทเรียนนะคะ ไม่ใช่หนูที่ได้บทเรียนต่างๆจากที่นี่แต่พี่ลีนะเองก็ได้บทเรียนจากต่างไปจากหนู <laughs> แล้วก็จะไม่มีอีกต่อไป พี่ลีนะได้บทเรียนแบบเต็ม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  <laughs> ก็เลยแบบ <laughs> เอจะมีคนที่เหมือนฉันเข้ามาไหมนะเอ้ยแต่มีก็ดีนะมาเป็นเพื่อนๆกันเยอะๆนะคะทุกคนฟ้าใสจะไม่ใช่น้องเล็กแล้วหนูแบบว่าว้าวๆมาก สิ่งหนึ่งที่หนูอยากเห็นก็คืออยากเห็นแบบฟ้าใสเคียร่าเป็นพี่อะเพราะว่าอย่างเคียร่านี่เขาแบบเต้นเก่งใช่ปะเวลาอยู่ในห้องซ้อมเต้นอะคือเขาก็จะแบบสอนเพื่อนๆใช่ไหมคะแต่หนูอยากเห็นแบบเคียร่าที่สอนคนอื่นในฐานะของรุ่นพี่บ้างแบบอุ้ยมันเท่นะอุ้ยตื่นเต้นแล้วว่าเมื่อไหร่จะเลือกรีบๆเลือกได้ไหมชี้ๆเลยมา come on เดี๋ยวกันเร็ว เชียวทุกคนเลย มาเร็วมาเร็ว